สวัสดีทุกคนวันนี้ฮะผมจะพาทุกคนเนี่ยนะครับมาดูร้านเนื้ออีกหนึ่งร้านนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยในช่วง New Normal นะครับโควิดหลายคนออกจากบ้านไม่ได้ทำไงฮะต้องซื้อเนื้อไปทำสเต็กทานที่บ้านหรือว่าทำเมนูอื่นๆนะครับวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่ครับแถวๆนี้ด้านนู้นเขาเรียกอะไรนะ LCC ใช่ไหมตรงมาจาก LCC ครับไม่นานแป๊บเดียวข้างๆเซเว่นเจอร้านเนื้อเด็ดๆฮะวันนี้เราอยู่กันที่หน้าร้าน C a r n e b e e f เดี๋ยวไปดูซิว่าข้างใน C a r n e b e e f เนี่ยนะครับมีเนื้ออะไรแจ๋วๆให้เราได้ทานกันบ้างตามมาเลยฮะ Welcome เปิดตั้งแต่9โมงเช้านะครับปิด1ทุ่มนี่มี Facebook อะไรเรียบร้อยนะฮะเฮ้ยใครมาวางนิ้วเนี่ยไอ้บ้าอะไรอะแก๊กฮวยเด็กหล่อ ตอนนี้ผลิตออกมานะครับเรียบร้อยแล้วนะฮะขวดน่ารักนะครับสไตล์วินเทจหวานชื่นใจเป็นสูตรโบราณกูไม่ได้พูดถึงร้านเนื้อเลยเนี่ยขวดละ35 บาท เย็นด้วยเอาดูนี่เอาดู นี่แค่เย็นๆอย่างนี้เลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อุ๊ยเข้ามาก็เจอสาวสวยเลยคุณผู้ชมครับ
<laughs>
เวลาที่เราเนี่ยนะฮะได้ทานอาหารอร่อยๆแล้วเนี่ยมันต้องคู่กับผู้หญิงที่หน้าตาดีด้วยใช่ไหม ใช่ไหม
ครับ
ถ่ายรายการอย่าไปกลัวเมียดิชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อแพทค่ะ
น้องแพทนะฮะ
ค่ะ
น้องแพทครับพี่อ่านชื่อร้านถูกไหม C a r n e b e e f
ถูกค่ะ C a r n e b e e f ค่ะ
ตะกี้พี่บอกไว้ว่าที่นี่เนี่ยรวบรวมเนื้อไว้ถามก่อนว่าเป็นเนื้ออะไรเนื้อไทยเนื้อนอกเนื้อโคขุนเนื้ออะไรยังไง
เป็นเนื้อไทยค่ะเป็นโคขุนจากดอกคำใต้บ้านเราค่ะพะเยา
เฮ้ยดอกคำใต้เชียงรายดิ
ใช่ พะเยาค่ะพี่
กู
<laughs>
ก็ไปเที่ยวบ่อยนะดอกคำใต้พะเยาเป็นเนื้อโคขุนวันนี้เนี่ยพี่มาถึงที่นี่แล้วที่นี่มีอะไรขายบ้าง
ใช่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเนื้อสไลด์ค่ะมีหลายส่วนที่ร้านก็สไลด์เองด้วย
อุ้ยสไลด์เองด้วยเหรอจริงป่ะ
ใช่ก็ใช่ค่ะ
หนูเป็นคนสไลด์ด้วยป่ะ
ค่ะ
โอ้โหนี่ไม่ธรรมดานะคุณผู้ชมนะเนื้อสไลด์เนี่ยเหมาะพวกนักฟุตบอลกิน
ใช่แล้วก็แบบเลือกขนาดได้ว่าจะเอากี่มิล
ไม่สนใจนักฟุตบอลพี่สักนิดนึงเลย
อ๋อขอโทษค่ะ ค่ะก็แบบลูกค้าก็สามารถเลือกขนาดได้ว่าจะเอากี่มิล
อ่าฮะ
เราก็จะปรับแล้วก็สไลด์ให้ตามออเดอร์
ไอ้อย่างนี้กี่มิล
ประมาณ 0.2 ค่ะ
0.2 เหมาะกับการไปทำชาบู
ชาบูหรือว่าปิ้งย่างก็ได้ย่างแบบกระทะก็ได้
จิ้มจุ่มอะไรอย่างเงี้ย แบบแซ่สองทีแล้วกินเลย
ใช่ใช่ ใช่ใช่
นะฮะ เห็นแล้วก็น้ำลายไหลอันนี้แนะนำหน่อยว่าถ้าเกิดเฮ้ยพี่อยากกินชาบู
อือหือ
ส่วนไหนที่แบบว่า อร่อยสุดเอาไป
อร่อยนะคะ
จุ่มกินชาบูอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าจุ่มแนะนำเป็น เนื้อคอเนื้อแดงค่ะพี่
นี่อันนี้
นุ่มค่ะ
นี่คือเนื้อคอเนื้อแดงนะครับ
นุ่ม ใช่
น้องแพทบอกมาว่ามันจะนุ่ม
แล้วก็ลูกมะพร้าวค่ะนุ่มขายดีค่ะพี่
นี่ อันนี้ลูกมะพร้าวต้นมีไหมมีต้นไหมมีตัวต้นไหมต้นมะพร้าว
ใช่ <laughs> ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะพี่ก็หยอกเล่น
โอเค
อ่ะอย่างนี้ราคาเท่าไหร่
65 บาทเองค่ะ
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย65 บาทเว้ย
เออ
คือถ้าเกิดไปกินตามร้านชาบูอ่ะคือจะได้ประมาณแค่ครึ่งเนี้ย
ค่ะ
65ประมาณ 3-4 ชิ้นแต่นี่นับเลยนะ1 12 ชิ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะข้าวหน้าเนื้อได้จานหนึ่ง
ไปดูตู้ต่อไป
โอเคตัวนี้จะเป็นสเต็กค่ะพี่สเต็กปิ้งย่าง
อันนี้เขาเรียกอะไร
ตรงนี้จะมีชื่อบอกอยู่จะเป็นส่วนของตะภาพค่ะพี่
ฮะ
ตะภาพ
ตะภาพอ้าวนี่กูมาร้านเนื้อเต่า
<laughs> ไม่ใช่ค่ะจะเป็นตะภาพค่ะจะเป็นส่วนแถวแถวไหล่กับคอ
อันนี้จะไม่ค่อยมีมันใช่ไหม
ใช่ค่ะตะภาพจะนุ่มค่ะกับส่วนของลูกมะพร้าวอันนี้จะขายดีค่ะพี่ต้องลอง
อันนี้อะไรเนี่ยเป็นก้อนเบลเลอร์เลย
อันนี้จะเป็นเนื้อรวมค่ะ
คือมีหลายๆอย่าง
ใช่หลายๆส่วนมารวมกันบางทีก็อาจจะมีส่วนของลิปอายบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบผสมอยู่ในนี้
ไอ้อย่างนี้เท่าไหร่
มีแบบครึ่งโลกับแบบกิโลค่ะอันนี้โลหนึ่ง336
อ๋ออันนี้เนี่ยเขาจะมีราคาติดไว้นะฮะถ้าเกิดใครที่มาช็อปที่นี่ก็แบบไม่ต้องไปรบกวนน้องแพทเยอะคือมีตาดูเอา
ใช่ <laughs> ไม่ใช่ โอเค
เฮ้ยอันนี้เนี่ยอันนี้อย่างนี้อย่างเงี้ยพี่เห็นแบบตามห้างขายกันโคตรเยอะเลยนี่เขาเรียกอะไร
สันนอกค่ะพี่
สันนอก
สันนอก
เหมาะกับการทำสเต็กไหม
เหมาะค่ะ
เหมาะเพราะว่าตรงขอบนี่มันจะมีมันใช่ไหม
ใช่
นี่ราคา 413 บาทนะครับ
413 บาทค่ะ ใช่
เขาก็จะมีราคามีน้ำหนักบอกไว้เรียบร้อย
ใช่ค่ะ
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้เป็นเนื้อส่วนซี่โครงค่ะ
ซี่โครง
ใช่อันนี้เขาจะชอบเอาไปตุ๋นกัน
แล้วไปทำข้าวหน้าเนื้อหรือไปทำอะไร
ได้หลายอย่างค่ะทั้งแบบเมนูตุ๋นนะพี่ลูกมะพร้าวค่ะอันนี้
ที่หนูบอกเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ ขายดีค่ะอันนี้ก็นุ่ม
อุ้ยเบลเลอร์เลยคุณผู้ชมผมบอกเลยนะวันนี้เรามากัน3คนทีมงานเนี่ย
ค่ะ
ชิ้นเดียวอยู่
ใช่เป็นส่วนของทีโบนค่ะ
ทีโบนกอดกันหน่อยได้ไหม
อืม ไม่ใช่
ให้หัวใจกันสักไป แต่นี่คือส่วนทีโบนนี่คือส่วนไหนของวัว
เป็นส่วนของซี่โครงค่ะประมาณเนี้ยค่ะจะเป็นส่วนของซี่โครงสั้นมันจะนุ่ม
นี่เหรอแถวๆนี้เหรอ
ใช่ค่ะตัดเป็นรูปตัวที
ซี่โครงวัว
ใช่
หรือว่าทีโบนนั่นเองนะฮะ
ใช่
แล้วก็อุ๊ยอันนี้จิ๋วๆน่ารักจังเลยอ่ะ
สันในค่ะ <laughs> ตัวนี้
สันใน
หายากค่ะหายาก
หายาก
ใช่อันนี้ก็เป็นสันในนะคะแล้วก็ราคามันก็จะ แรง
แล้วมันพิเศษยังไงสันในความนุ่มคือใครที่แบบว่ากลัวทานเนื้อแล้วเหนียวเนี่ยต้องโดนสันใน
มันจะนุ่มค่ะ ละลาย ใช่
พอสันในเสร็จปุ๊บสันขวานมีไหม
ไม่มีค่ะ <laughs> อันนี้น่องขาลายค่ะ
น่องขาลาย
ส่วนนี้เลยค่ะส่วนขาน่อง
ภาษาอังกฤษเรียกว่าแชงคืออย่างนี้คุณผู้ชมครับวันนี้เนี่ยนอกจากเราจะมารีวิวที่นี่แล้วนะครับชื่อร้านว่า
การเน่บีฟค่ะ
c a r n e b e e f เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาเนื้อตรงนี้ ทำกินกันตรงนี้ได้เลยเดี๋ยววันนี้เนี่ยสดๆออกจากตู้นะครับเดี๋ยวเลือกกันดูนะฮะแล้วเดี๋ยวนั่งทำหน้าร้านตรงนี้เลยแล้ววันนี้พี่มีเมนูพิเศษให้น้องแพทชิมด้วยนอกจากสเต็กที่จะเอาเนื้อที่ร้านทำชอบกินมันบดนะ
อ่าใช่ อืมชอบค่ะ
ได้นะมันบดนะ
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยววันนี้พี่จะสอนน้องแพทด้วย
อ๋อได้
วิธีการทำมันบดที่ง่ายที่สุดในโลก
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตเลือกเนื้อก่อนคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกไว้ทานสเต็กใช่ไหมมันต้องมีเครื่องเคียงสักนิดนึง มันบดหนูชอบอยู่แล้วเดี๋ยววันนี้พี่จะมาสอนหนูเนี่ยทำมันบดแบบโคตรง่ายง่ายที่สุดในโลกวัตถุดิบนะฮะเลใครก็เคยกินอ่ะแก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 ะนี่แล้วก็มีพริกไทยนะฮะมีเกลือและนี่ก็มีนมจืดวิธีการง่ายนิดเดียวเป็นลูกมือให้พี่หน่อยเปิดเตาเปิดเตาเปิดเตาปกติทำกับข้าวบ่อยปะเนี่ย
ไม่ค่ะพี่
ไม่เลยนะดูทักษะจากการเปิดเตาแล้วก็ไม่น่าจะทำอะไรเป็นนะ
อ่าก็ใช่อยู่
อันนี้เนี่ยสำหรับใครที่บอกว่าทำอาหารหรือทำกับข้าวไม่เป็นนะครับก็สามารถทำได้นี่ใส่นมเข้าไปก่อนป๊าบเข้าไปปุ๊บเดี๋ยวเรารอนมเดือดสักนิดหนึ่ง
A few moments later.
นมเริ่มร้อนแล้วใส่ไปเลยน้องแพทเทหมดเลย
หมดเลยเหรอ่ะ
เดี๋ยวถ้าเกิดดูท่าทีว่ามันไม่พอเนี่ยเดี๋ยวเราเติมอีกถุง นี่แล้วตัวนมเนี่ยเขาจะซึมเข้าไปในตัวเลเว้ย แหมมาพอดีเลยนะ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ทุกคนนี่คือพี่ตือเจ้าของร้านที่นี่นะฮะ
สวัสดีครับผม
C a r n e b e e f อะไรนะ
C a r n e b e e f
<laughs> สงสัยตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว carne คืออะไร
Carne คือคำว่าเนื้อ
ภาษา
สเปน
อ๋อ
เหมือนคำว่าเนื้อคือรวมๆเหมือนคำว่า meat อะ meat ที่แปลว่าเนื้อเนื้ออะไรทั้งหลาย
ภาษาอังกฤษอะไรอย่างงี้ฮะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ไม่ได้แบบแยกส่วนก็คือคำว่าเนื้อ
อ่าใช่
แต่นี่เป็นภาษาสเปน
ใช่
carne จริงๆเราก็โตมาเชียงใหม่ด้วยกันแล้วไปอะไรไปออกทางสเปนได้ไงเนี่ย
อ๋อ ให้มันดูอินเตอร์นิดนึง <laughs> ไม่ใช่เรื่องของเรื่องคือเมียชอบชื่อนี้เราหาชื่อกันพี่ก็ตั้งของพี่แล้วพี่อยากได้เป็นนักเลงงัว
นักเลงงัวดีแล้วแหละที่เรายอมเมียนะนี่ตะกี้นี่เข้ามาคุยเรียบร้อยแล้วเรื่องเนื้อแต่ว่าตอนนี้พี่มาโชคดีเลยพี่ตือให้ชิมไงมันบด
ครับ กินได้เหรอ
อ้าวโธ่ของกินอ้าวชิมนะพี่นะมันบดให้ทายว่าทำจากอะไรตะกี้พี่ตือไม่เห็นอ่ะให้กินก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยทายเป็นไงใช่มันบดไหม
มันก็ใช่นะ
รสชาติเป็นไง
มันก็ได้นะขัดเกลือนิดนึง
ขาดเกลือนิดนึงถ้าแบบโรยเกลือเข้าไปอีกนิดนึงก็โอเคฮะ
ใช่
ให้ทายว่าทำจากอะไร
อะไรวะขนมอะไรสักอย่างได้เลยอะ
นี่
เละ <laughs> จริงอ่ะ
กินได้ไหมเอาจริง
ได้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 
ได้นะ
อ่ะไม่เชื่อกิน
โอ้พี่ นี่เลย คือเอาจริงมันก็คือมันบดนะพี่นะแต่ว่าวันนี้ไม่ได้ทำมันบดอย่างเดียวแน่นอนเพราะว่าอันนี้มันคือเครื่องเคียงที่กินกับสเต็กใช่ไหมพี่ตะกี้ผมไปเลือกเนื้อมาแล้วในร้านรอพี่นี่แหละที่จะทำสเต็กให้น้องกิน
อ้าว
นี่ไงเห็นเตรียมเตาอะไรมาด้วยไหมเหรอ ทุกคนครับแล้วตอนนี้เนี่ยเนื้อที่เราเลือกไว้ตะกี้ผมไปแอบเลือกเนื้อมาพี่ตืออันนี้ย้ำอีกทีนี่คือทีโบนใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ทีโบนของร้านเราเนี่ยดีกว่าที่อื่นยังไง
ในตัวของรสชาติกับความหอมจะชัดเจน
อ่ะจะรออะไรล่ะฮะลุยเลยพี่
เอาเนยใส่นิดนึง
เอาเนยใส่นิดนึง อ่ะ ปึ๊บเอาเนื้อวางเลยโอ้โห เนื้อไหลเนื้อไหล นี่ ปั๊บ ใส่พริกไทยเข้าไป คือผมเห็นหลายคนเนี่ยเขาแบบหมักก่อนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้แล้วแต่ป่ะพี่
แล้วแต่ครับหมักก่อนก็ได้ไม่หมักก็ได้ครับแต่หมักมันก็จะดีกว่าแต่อันนี้เห็นเหมือนโจ้จะหิวแล้วไง
ใช่จริงๆก็มีนะคือเกลือของทางร้านนี่ไงพอเดี๋ยวเขาเอามาใช้ปุ๊บเนี่ยกูก็จะเอากลับบ้าน <laughs> หลายคนอาจจะไม่ทราบเกลือสีชมพูกับเกลือธรรมดาต่างกันยังไงพี่
อันนี้จะให้รสชาติที่ดีกว่าครับ
คือเขาบอกว่ามันจะมีความหวานในตัวด้วยใช่ไหมเกลือสีชมพู
ใช่ใช่
ทาเข้าไป คือเขาบอกว่าอย่างนี้คุณผู้ชมเนื้อดีเนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรกับมันเยอะย่างๆอะไรอย่างเงี้ยหมักอะไรนิดหน่อย
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวเรามาลองเทสรสชาติดู
รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน
ปกติเนี่ยถ้าเกิดแบบว่าใครที่ดูอยู่แล้วเขามาที่ร้านแล้วอยากจะทำอย่างเงี้ยได้ไหมพี่
ส่วนใหญ่เราจะเป็นซื้อกลับบ้านครับ
ซื้อกลับบ้านแต่ตอนนี้หอมมากพี่ กลิ่นแม่งแบบทะลุแมสมาเลยอะวันนี้เราจะย่างแบบไหนพี่มีเดียมป่ะ
เอาชอบแบบไหนอะ
เอาแบบมีเดียมมีเดียม
แลนิดนึงไหม
แรก็ได้ แรไม่แรไม่รู้อะแต่จะกินแล้วตอนเนี้ย คืออันนี้เนี่ยเป็นสูตรใครก็สูตรใครนะไม่มีผิดไม่มีถูกนะคุณผู้ชมนะแต่อันนี้เนี่ยพี่ตือเนี่ยให้ด้านนอกเนี่ยมีความไหม้นิดนึงก่อนแล้วก็หั่นมาเนี่ยข้างในจะเป็นแบบว่ายังเป็นแรอยู่แล้วเดี๋ยวเราเอามานาบอีกรอบนึง
ใช่ครับ
เทคนิคนี้ก็ดีนะพี่นะสำหรับคนที่แบบว่าจับเวลาไม่เก่งไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะพอหั่นมาปุ๊บเนี่ยแล้วก็มาอย่างนี้ข้างในมันก็จะเป็นมีเดียมพอดี
ใช่ครับ
ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดแบบย่างชิ้นใหญ่ๆเลยเนี่ยแล้วแม่งแบบคำนวณจะให้เป็นมีเดียมเนี่ยถ้าเกิดคนไม่มีทักษะ มันก็ทำไม่ได้สักทีอันนี้เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วอ่ะจัดได้เลยครับชิมเนื้อเปล่าๆก่อนเลย
น้ำลายไหลวะ กูก็กลัวร้อนเลยนะไม่ต้องเร่ง หอม เอาอีกอ่ะ
ลองชิมลองชิมลองชิม
อร่อย ดี มันแม่งแตกในปาก
คือรสชาติมันจะขึ้นมาข้างในจมูกเลยไงความหอมของ
อร่อย
ตัวเนื้อตัวอะไรอย่างเงี้ยเพราะเนื้อแต่ละที่มันจะรสชาติไม่เหมือนกันใช่ปะล่ะเนื้อของแต่ละที่มันจะมีเอกลักษณ์ของมันเอง
แล้วนุ่มอ่ะ นุ่มเลยพี่ เดี๋ยวย่างกันไปกินกันไปคุณผู้ชมครับก็ตอนนี้ถือว่า mission complete อุ้ยตายแล้วลืมเอามันบดมากิน
A few minutes later.
นี่อร่อยไม่อร่อยนะดูนะ ไม่มีการปรับ speed อะไรแต่อย่างใดนะครับใช้เวลาแป๊บเดียวไม่ถึง5 นาทีหมดแล้วแต่ว่าวันนี้พี่ตือใจดีอ่ะเอาอะไรมาให้น้องกินอีกแล้วอีก2 แพ็คเนี่ย
ให้ชิมเสือร้องไห้สไลด์ครับ
ปกติเสือร้องไห้ก็จะกินเป็นชิ้นๆ
อ่าใช่
ที่เคยกินนะแต่ไม่เคยกินสไลด์แบบนี้
ใช่ใช่ อ่า
แล้วอันนั้นนะ
อันนี้จะเป็นน่องลาย
น่องลายเฮ้ยอันนี้เคยเห็นอยู่วิธีการก็คือซื้ออย่างเงี้ยสมมติว่าถ้าเกิดใครดูอยู่ก็ซื้อกลับบ้านไป
ใช่ครับ
แล้วก็ตั้งเตาอย่างนี้นาบแฟ่แฟ่ปุ๊บกินได้เลย
ถูกต้องอันนี้เราไม่ต้องรอให้มันละลายมากก็ได้ใส่เข้าไป
อุ้ย
เอาเนยใส่นิดนึง
เอาเนยใส่นิดนึงได้พี่
จะได้หอม
ใส่ตรงไหน
ไหนก็ได้ใส่ไปเลยอยากใส่อะไรก็ใส่ไปเลย
นี่ เหมือนเขาเริ่มรำคาญแล้วล่ะ
<laughs>
แม่ทิพย์เมืองจันทร์แม่จรัญเพชรบูรณ์แม่จรุนสงขลาแม่บุหงาหนองคายแม่ละไม้เมืองแพร่แม่แตงเมืองชนแม่อุบลเมืองทองแม่ประคองสงขลาแม่อำภาเมืองเลยแม่ลำเพยเมืองน่านแม่ปานเพชรบูรณ์ เที่ยวแป๊บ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  เอานะไปกินแล้วนะ เปล่าๆก่อนเปล่าๆก่อน หอมเนย แล้วเนื้อเคี้ยวกำลังดี ลองไอโชยุ
เป็นไงบ้าง
โคตรอร่อย
โดนไหมโดนชิมน่องลาย
น่องลาย
คือเนื้อเรามีความหอมอยู่แล้วไงแล้วมันพอมาเจอกับเนยแล้วมันสไลด์บางๆแล้วมันจะเป็นอะไรที่แบบต้องลองต้องลอง
คือ ไปลองเอาเองดีกว่าเดี๋ยวพูดก็หาว่าอวยกัน แต่มันคือเรื่องจริงอันเนี้ย มันง่ายนะง่ายกว่าหมูกระทะปกติเขาจะเอาไปชาบูใช่ไหมพี่
ใช่ครับชาบูกับปิ้งย่างครับ
ใช่ไหม อันนี้เราใช้เวลาแค่ ไม่ถึง5 นาทีแล้วพี่นะ
ใช่
กินได้แล้วอ่ะ
คือแบบนี้เราไม่จำเป็นว่าเราจะทำอาหารเป็นหรือไม่เป็นไง แค่แกะฉีกออกมา ใส่เตาดูแค่ว่าให้สุกก็พอ
ฝากร้านหน่อยพี่ตือ
ฝากร้านด้วยนะครับร้านขายเนื้อ C a r n e b e e f อยู่ตรงซอยโรงเรียน LCC ผ่านโรงเรียน LCC มาเสร็จปุ๊บเราจะเจอเซเว่นอยู่ติดกับเซเว่นเลยครับตรงกลางซอยเลยครับผมฝากร้านเนื้อเล็กๆไว้ในใจคุณด้วยครับผมนี
นี่ แล้วที่สำคัญบอกเลยนะครับคุณผู้ชมครับว่าราคาไม่แพงจับต้องได้อย่างนี้ไอเสือร้องไห้หรือว่าไอ้น่องลายที่เรามากินกันเนี่ย
่ ครับ แพ็คไม่ถึง100ครับ
คือ2แพ็คเนี่ยผมให้ไม่เกิน200 บาทก็ฝากไว้ด้วยนะครับความอร่อยมันขึ้นอยู่ที่ลิ้นของแต่ละคนแต่สำหรับตัวผมแล้ววันนี้ได้มาชิมเนี่ยผมบอกขอบคุณพี่ตือมาก
ใช่ครับ ขอบคุณครับ
เปิดประสบการณ์ใหม่มากนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราขึ้น Facebook ไว้ให้นะฮะใครที่อยากจะออเดอร์ล่วงหน้า
ได้ครับ
ก็สามารถทำได้หรือว่าถ้าเกิดคุณเนี่ยกำลังจะเปิดร้านอยู่ก็รับที่นี่ไปขายได้
ได้ครับ
ทำกินเองที่บ้านก็ได้นะครับกับ C a r n e b e e f นะครับวันนี้ขอบคุณพี่ตือมาก
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราด้วยนะครับเยอะแยะเลยอ่ะเดี๋ยวขึ้นให้ดูตรงนี้เลย ปึ้ง นี่แล้วก็อย่าลืมนะครับ อุดหนุนด้วยกับเสื้อประตูผีนะครับ ตอนนี้มีคอลเลกชันใหม่มาแล้วนะครับ ติดตามได้ในหน้าแฟนเพจนะครับ ประตูผีนะครับ หรือว่าเสื้อประตูผี วันนี้เวลาหมดแล้วไปก่อน สวัสดีครับ
ครับ
พี่มากินด้วยกัน
ชัยนาทเมืองสุราษฎร์ธานี แป๊บเที่ยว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 แป๊บ จะไม่ถึงเชียงใหม่แม่ใหญ่ลำปางแม่ฝั่งพิจิตรแม่ทิพย์เมืองจันทร์แม่จรัญเพชรบูรณ์แม่จรุนสงขลาแม่บุหงาหนองคายแม่ละไม้เมืองแพร่แม่แตงเมืองชนแม่อุบลเมืองทองแม่ประคองสงขลาแม่อำภาเมืองเลยแม่ลำเพยเมืองน่านแม่ปานเพชรบูรณ์ เที่ยวแป๊บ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